สวัสดีครับ พบกับบอลทางช่อง บี พี CALADIUM กันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ มาอัปเดตบอนสีนะครับ ที่สวนบอนสี บี พี นะครับ พิกัดสวนอยู่ตำบลบางเดื่อ อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานีนะครับ สนใจบอนสีบอลติดต่อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด สอง เจ็ด ห้า สอง นะ หรือทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ Blackball เก้า นะ เดี๋ยวบอลขึ้นไว้ที่ใต้คลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมนะ วันนี้มีอะไรมาแบ่งบ้างนะครับ ค่าขนส่งเหมาๆกี่ต้นก็ เจ็ดสิบ บาทนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะ อันนี้บอลพามาชมตู้แม่พันธุ์ทำจำนวนได้อีกแล้วนะครับผมนะ บางต้นบอลผสมไปแล้วด้วยนะครับ อย่างเช่นอ่าอันเนี้ยครับทไวไลท์บอลก็ผสมไปแล้วไม่แน่ใจว่าติดหรือเปล่านะ อันนี้พิงโกโตมาสวยมากนะครับ พิงโกนะนะโตมาสวยมากนะครับ อันนี้เป็นไม้เมล็ดของที่สวนนะ นี่นะครับ ยังไม่ได้ทำจำนวนนะครับ สีเหลืองนวลสวยเลยนะครับ สวยมากๆนะครับ อันนี้จะเป็นตู้แม่พันธุ์ของที่สวนนะ ตอนนี้บอลขึ้นตั้งแม่พันธุ์ไว้ค่อนข้างหลายตู้เลยนะครับผมนะ หลายตู้เลย อีกตู้หนึ่งตู้นี้ก็เป็นอ่าไซส์แม่พันธุ์เหมือนกันนะครับ สวยๆนะครับอ่า Follow me นะครับ Follow me ตอนนี้ราคาดีแล้วนะ แล้วก็อ่าน้องยังสวยอยู่เหมือนเดิมเลยนะนะครับ Stardust นะ เป็นบอนที่ชอบนะครับ ใบป้อมๆนะครับ ใบป้อมๆนะโหลูกเต็มคอเลยนะ Stardust ให้หน่อดีนะ อันนี้เป็นปีศาจแดงนะครับนะครับ เป็นตัวแผงของที่สวนนะครับ หน้านี้สวยมากนะครับ คลิปนี้พามาดูแม่พันธุ์นะนะครับ แล้วก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้สวนพิพัฒน์พงษ์นะ ตอนเด็กๆเขาจะอ่าไม่ค่อยสวยนะ เวลาโตขึ้นมานะครับ น้องจะสวยแบบนี้เลยนะครับนะ มีบอนหลายตัวนะครับว่าสวยตอนเด็กตอนโตเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนเด็กอีกหน้าหนึ่งตอนโตก็อีกหน้าหนึ่งนะครับผมนะ เดี๋ยวบอลพาไปดูต้นที่อ่าเป็นแม่พันธุ์อีกตู้หนึ่งนะครับ ตู้นี้ก็เป็นแม่พันธุ์นะครับ อันนี้เป็นอ่าซูเปอร์โนวานะครับ น่ารักมากนะครับ มีทองสุวรรณชาติด้วยนะ ทองสุวรรณชาติก็ใบแตกต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าน้องสวยมากๆนะครับผม อันนี้น้องเป็นเทพจริงจังนะ บอลชอบมากๆ แล้วก็เก็บไว้หลายต้นเลยนะครับผมนะ ปีศาจแดงนี่ครับ เป็นตู้แม่พันธุ์ อันนี้เป็นทับทิมดำหรือ Black Ruber นะ สีเขาจะเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่า สีบานเย็น แล้วก็ป้ายดำนะครับ ป้ายดำ คือชัดเจนแล้วก็สวยมากๆนะครับ นี่ Lady Tiger นะครับ Lady Tiger หน้าหนาวจะเป็นแบบสีออกเหลืองๆเลยนะนะครับ เป็นไม้เมล็ดอ่าที่สวยตัวหนึ่งที่เขามีชื่อเป็นลายอึ่งนะครับ เป็นลายอึ่งนะ อันนี้ยัสเดย์หน้าหน้าหนาวสวยมากนะครับยัสเดย์นะ หน้าหนาวคือน้องแบบน้องสวยเลยนะครับ อันนี้เป็นสีสุประโชคนะครับ สีสุประโชคนะ นี่ก็จะเป็นตู้แม่พันธุ์นะครับผม อันนี้ก็เป็นไซส์ทำจำนวนได้แล้วนะ แต่ก็คือยังไม่ได้ทำนะอ๋อกูดไนท์หน้านี้จะสวยนะ ออกเป็นสีม่วงๆนะ กูดไนท์นะครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยคือจะสวยนะ ดูแสงตะวัน แสงตะวันคือต้นเนี่ยสวยมากแล้วก็ใหญ่เลยนะครับ ปกติแสงตะวันนะเลี้ยงยากมากเลยนะ น้องจะชอบใบช้ำน้ำนะ แต่หน้าหนาวเนี่ยคือคือเปล่งประกายเลย หน้าหนาวคือได้เลยนะครับ พวกตระกูลไม้เหลืองหน้าหนาวเขาจะสวยเป็นพิเศษนะ เขาจะสวยเป็นพิเศษนะ อันนี้แสงจันทร์นะครับ แสงจันทร์ที่สวนทำจำนวนไปค่อนข้างที่จะเหลือน้อยมากๆนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้ไม้เมล็ดส้มนะครับ ของที่สวนนะ เป็นใบป้อมนะครับนะบอลรอดอกเนี่ยผสมไปไม่ติดแล้วบอลรออีกรอบหนึ่งนะนะครับ มีจำนวนมาแบ่งนะนะครับ ลูกของต้นนี้นะนะครับบอลมีมาแบ่งเดี๋ยวบอลพาไปชมนะครับนะสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมตู้นี้ก็เป็นอีกตู้ที่บอลชอบนะครับนะ เป็นแม่พันธุ์นะครับนี่เป็นไซส์แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยนะครับ คือเก็บไว้หลายหน้าเหมือนกันนะครับนะหลายหน้าเลยนะครับ อันนี้คือด่างน้อยนะครับ เป็นอาซับมั่งคั่ง แต่ลูกเขา ลูกเขามาเป็นอีกสีหนึ่งเลยนะครับผมนะ สวยนะครับ อันนี้เป็นมณีล้อมรักนะครับ ที่เขาผ่าแผงเป็นอ่า เพียวเลิฟนะครับเพียวเลิฟนะ นี่นะครับ จากสวนพิพรทิพย์นะนะครับบอลมีมาต้นหนึ่งนะ เป็นไม้ใหม่นะครับ เป็นไม้ใหม่นะครับ มีซูเปอร์โนวากลมๆนะ น้องกลมๆน่ารักมากนะครับซูเปอร์โนวานะ มีจำนวนอยู่นะครับ มีจำนวนอยู่นะ บอลมีจำนวน นะครับ อันนี้เป็น Twilight ที่สวนหมดเลยนะ หน้านี้ที่สวนขายดีมากนะ Twilight หน้านี้หมดเลยนะครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นพวก อ่ากู๊ดไนท์สวยมากนะครับ อันนี้เป็นเทพลก นะครับ เทพลก เป็นไซส์แม่พันธุ์ทั้งหมดแล้วนะ นี่นะครับ อันนี้เป็น Apple Star นะครับ มีเทพลกนะ นี่ก็จะต้นใหญ่มากเลยนะครับผมนะ เวลาผ่ามาจะได้สวยๆเยอะนะ เทพลกในอีกต้นหนึ่งที่บอลชอบนี่นะ บอลผสมไปแล้วนะครับ แก้วพระธาตุนะ นี่ นะครับ ใบแบบป้อมมากนะครับ แก้วพระธาตุนะ คือเป็นบอนโปรดอีกตัวหนึ่งของที่สวนนะ แก้วพระธาตุนะครับ อันนี้ก็ชอบนะครับ ปีศาจแดง นะครับ แต่อันนี้จะเป็นป้ายด่างนอก ป้ายในนะ คลิปนี้พาดูแม่พันธุ์ซะเป็นหลักอย่างใหญ่ ๆ เลยนะ อีกตู้หนึ่งนะครับนี่ นะครับ มีแม่พันธุ์หลายตู้เลยอ่ะ แต่ถ้าเดินก็คงไม่หมดแน่ๆนะ อันนี้ผสมได้แล้ว คืนนี้น่าจะผสมได้เลยนะครับสำหรับ yesterday นะ นะครับ ป้ายสวยๆเลย หอมแล้วเนี่ย นะครับ อันนี้เป็น เป็นอีกตัวนะครับ ปีศาจแดงหน้าแดงนะครับนะ หน้าแดงๆนะครับบอลมีมาแบ่งนะ หูสวยเหมือนดอกกุหลาบเลยสวยมากนะครับ นะปีศาจแดงใบลูกตาลนะ แต่อันนี้เป็นหน้าแดงนะ มันจะมีหน้าขาวกับหน้าแดงนะครับนะมีสองหน้า เดือนเพ็ญ อ่าหน้าหนาวไม้เหลืองจะสวยเป็นพิเศษนะเป็นสีนีออนไปเลยนะครับผม นะเป็นสีนีออนไปเลยนี่อันนี้เป็นมากะลองนะครับมากะลอง นะอันนี้บอลผสมไปแล้วฝักอ้าวฝักระเบิด นะฝักไม่สมบูรณ์แต่แตกนะเดี๋ยวบอลเอาไปลอง ลองไปบี้เมล็ดดูนะครับผมนะลองไปบี้เมล็ดดูอันนี้เป็นตับหวาน นะครับ ตับหวานใบเขาแข็งแรงก็เลยเลยผสมนะครับเลยผสมนะเทพคนทรงคอนซูนะมีหมดนะครับผมนะ นะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวท้ายคลิปบอลจะมีแบ่งปันบอนสีนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าบอลมีต้นไหนแบบแบ่งนะครับเรามาเริ่มตู้นี้นะครับเป็นกระถางหกนิ้ว ทั้งหมดเลยนะครับผมนะกระถางหกกระถางเจ็ดนะนี่นะครับทั้งหมดเลยเหลืออยู่นิดเดียวนะครับโดนยกไปซะเยอะเลยนะครับผมนะนะส่วนใหญ่บอลจะเก็บใบลูกตาลไว้นะบอลจะเก็บใบลูกตาลไว้นะครับนี่บอลให้ดูก่อน เป็น เป็นใบลูกตาลที่บอลพาไปดูเมื่อกี้นะครับที่หน้าสีแดง นะครับนี่ นะครับ หน้านี้เลยนะครับใบลูกตาลนะ บอลแบ่งไว้อยู่กระถางเนี้ยบอลแบ่งอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะ นี่นะครับ ต้นที่หนึ่งนะครับ ต้นที่สองนะครับ สวยมากนะครับสวยมากนะ นี่นะครับแล้วก็ต้นที่สาม นะครับ ต้นที่สาม โอ้ยนี่ติดขาวด้วยนะ แบ่งอยู่ที่ต้นละสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะ คือ คือสวยมากนะครับ นะใบลูกตาลนะอันนี้เป็นอ่าซับมั่งคั่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นออกติดป้ายๆด้วยนะออกติดป้ายๆนะครับ นะครับ บอลแบ่งอยู่ที่สี่ร้อยเหมือนกันนะครับสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับแล้วก็ถ้าเป็นหน้าขาวนะครับเป็นหน้าขาวอันนี้เป็นหน้าขาวสวยมาก นะครับ เป็นปีศาจแดงนะอันนี้จะเป็นใบไทยแต่เป็นดำป้ายขาวนะนะครับ นะครับมีอยู่ไม่กี่ส่วนนะนี่หนึ่งนั้นคืออยู่ที่สวนบอลนะบอลเปิดไว้อยู่ที่ห้าร้อยนะครับอยู่ที่ห้าร้อยนะ นะครับถ้าเป็นหน้านี้นะอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ จะเป็นแบบไม้เมล็ดที่สวยอีกตัวหนึ่งนะหลายๆต้นนะที่บอลทำนะอันนี้ อันนี้เป็นเดมอนแต่เป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะแผงเป็นป้ายเขียวนะเดมอนนะครับนะออเรนจ์วิงนะครับ นะครับบอลจับตั้งแม่หมดนะต้นเล็กๆนะต้นเล็กๆบอลจับตั้งแม่ขึ้นแม่หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูต้นที่อ่าแบ่งปันกระถางสี่กันนะครับ ตู้นี้บอลขึ้นกระถางสี่นิ้วไว้นะนี่บอลให้ดูก่อนนะทองสุวรรณชาตินะครับ นะคลิปนี้ราคาเบาๆนะครับสำหรับทองสุวรรณชาตินะครับ บอลขอแบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทพอนะครับสองห้าศูนย์นะครับ นะราคาดีงามมากนะครับสำหรับนะท้ายเดือนอย่างนี้นะครับทองสุวรรณชาตินะครับผมนะสองห้าศูนย์ไปเลยนะครับมินเนี่ยนนะครับมินเนี่ยน นะครับ นี่ ต้นนี้บอลขอแบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทนะครับมินเนี่ยนนะครับให้เฉพาะคลิปนี้เป็นพิเศษเลยนะครับนะมินเนี่ยนหน้าสวยๆเลยนะครับผมมินเนี่ยนหน้าสวยมากนะครับนะมี อ่าให้ดูซูเปอร์โนวานะครับ ซูเปอร์โนวานะครับนี่ อันนี้ป้ายสวยนะ นะครับซูเปอร์โนวาขออยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะ นี่นะครับต้นนี้ป้ายสวยมากนะครับนะแบบคือทำยากอีกตัวหนึ่งนะกว่าจะผ่านได้อ่าแต่ละต้นนะครับสำหรับซูเปอร์โนวานะทำยากจริงๆนะครับผมนะอันนี้เป็นพริกขี้หนูนะครับนะตอนเล็กๆเขาจะออกใบกลมนะแต่เขาเป็นทรงป้อมนะครับผมนะก็จะเป็นกัดเหมือนแม่ฟ้าหลวงนะบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะเป็นมีดแรกของที่สวนนะสำหรับพริกขี้หนูนะครับเผื่อใครยังไม่มีนะบอนใหม่ๆนะครับพริกขี้หนูเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็ซันเก้นะครับ ซันเก้ถ้าเป็นไซส์เนี้ยบอลจะแบ่งอยู่ที่ต้นละสองร้อยนะครับผมนะถ้าไซส์ใหญ่จะอยู่ประมาณสักสี่ร้อยบาทนะซันเก้นะครับผมใครยังไม่มีนะครับเก็บได้นะเป็นบอนใหม่นะซันเก้นะให้ลูกสวยด้วยนะครับผมนะอันนี้น่าจะเป็นอทองคำขาวนะครับ นะครับทองคำขาว แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทนะหนึ่งร้อยบาทนะครับจับต้องได้นะครับจับต้องได้เดี๋ยวไปดูกันฝั่งนู้นนะ มาฝั่งนี้แจ็คแดเนียลนะครับโอ้สวยมาก นะครับแจ็คแดเนียล นะ เป็นบอนทำหญ้าอีกตัวหนึ่งนะบอนแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะหนึ่งห้าศูนย์นะครับผมนะคลิปนี้ราคาพิเศษสำหรับ อ่าสิ้นเดือนนะครับสำหรับสิ้นเดือนนะทองผกามาศ หน้าหนาวคือแบบให้สีสันแบบดูใบใหม่นะต้นนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับทองผกายมาศนะครับผมนะทองผกามาศ นะครับอันนี้เป็นเหนือด้วงเหนือด้วงนะครับแปดสิบบาทนะครับแปดสิบบาทนะครับเหนือดวงโตมาสวยนะช่วงนี้หน้าหนาวจะเลี้ยงบอนให้เป็นสีกัดสีแบบเข้มๆยากนิดนึงนะครับแต่ก็อ่า ขอให้ใบไม่ชักสั้นพอแล้วนะครับผมพอแล้วนะครับ ตู้นี้จะมีไม้เมล็ดใบกลมๆของที่สวนบอนนะเป็นไม้รหัสนะครับ คือหน้าเขาสวยมากเลยนะเอาไปแบ่งเลี้ยงได้นะครับเนี่ย บี เอ็น เก้า นะ นะครับเป็นลูกของดารุมะใบป้อมๆเลยใบป้อมๆนะครับแล้วก็ทรงไม่สูงด้วยนะครับทรงไม่สูงด้วยนะนะบอนแบ่งอยู่ที่ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ บี เอ็น เก้า นะเนี่ยต้นที่หนึ่งนะครับนะมี บี เอ็น เก้า คือแบบน่ารัก เนี่ย อันนี้เป็น บี เอ็น ห้า นะครับ บี เอ็น ห้า นะครับเนี่ยเป็นอีกลายหนึ่งนะครับเป็นอีกลายหนึ่งสองร้อยห้าสิบเท่ากันนะครับสองร้อยห้าสิบนะ นะครับเนี่ยมีหลากหลายหลากหลายเลยนะรหัสนะครับ บี เอ็น อันนี้เป็น บี เอ็น สิบสี่ เห็นไหมเป็นอีกหน้าหนึ่งเลยนะครับผมนะใครอยากได้นะครับมีอยู่ประมาณสักสิบห้ารหัสได้นะคือยิ่งโตเขาจะยิ่งสวยนะอันนี้ บี เอ็น สิบห้า นะครับ บี เอ็น สิบห้า นี่นะครับต้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองห้าศูนย์นะครับ อันนี้เป็นแสงตะวันแสงตะวัน นะครับ โอ้ขออยู่ที่สองร้อยบาทนะครับสองศูนย์ศูนย์นะครับแสงตะวันนะเอาไปเลยนะครับแสงตะวันอันนี้ ต้นนี้เป็นไม้หน่อของชื่นอุลานะเหลือต้นเดียวนะเปิดไว้อยู่ห้าร้อยนะครับ ชื่นอุลานะ เป็นไม้หน่อนะครับคือเขาจะโตไวมากนะครับเขาจะโตไวมากๆถ้าเป็นไม้หน่อนี่คือแบบแป๊บเดียวเองนะครับ นี่อันนี้เป็นเทวาภิรักษ์แปดสิบบาทนะครับเทวาอภิรักษ์อุ้ยไม้โตหมดแล้วเนาะเป็นไม้ไซส์ใหญ่ๆเลยใครอยู่ใกล้สวนบอลนะคือมารับมารับได้เลยนะที่เป็นแบบต้นใหญ่ๆนะอิมานเก้านภาเนี่ยโห นะครับถ้าต้นใหญ่ๆคือมันแพ็คยากแต่ก็คือ ใครอยู่ใกล้ๆมารับได้เลยนะครับมารับได้นะอย่าไปดูกันตู้ต่อไปนะครับ ตู้นี้นะครับนี่มาตู้นี้มีต้นไหนแบ่งบ้างนะบอลกำลังดูให้อยู่นะครับนะแต่ต้นสวยๆต้นใหญ่ๆนะนี่ โห อันนี้สวยมากนะ นะนี่ คอนมูลคือหน้าสวยมากนะครับหน้าสวยมากๆนะครับคอนมูลเป็นไม้ทำยากอีกตัวหนึ่งนะนะครับผ่าได้ยากนะผ่าได้ยากนะคอนมูลนะนี่ เอาไปสองร้อยนะครับสองร้อยบาทนะครับคอนมูลนะ นี่นะครับ ใครยังไม่มีนะครับเก็บได้เลยนะครับคอนมูลนะอันนี้เมืองหนองคายนะครับแบ่งอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะ หนึ่งร้อยบาทนะครับเมืองหนองคายนะครับเมืองหนองคายเป็นไม้ที่อ่าสวยอีกตัวหนึ่งนะไม้หน้าหนาวเวลาเลี้ยงไม้เหลืองจะสวยนะครับ นะครับเลี้ยงไม้เหลืองจะสวยนะครับหน้าหนาวนะมากระลองสวยมาก เนี่ยหน้าหนาวเราเป็นไม้สีเหลืองเขาจะเด่นนะครับเนาะ มากระลองแบ่งอยู่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามห้าศูนย์นะ ได้ต้นใหญ่ๆน่าจะมีหัวแล้วด้วยนะบางต้นนะ นะอันนี้สยามนฤมิตนะครับสองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทเอาไปทำต่อได้นะสำหรับสยามนฤมิตนะอย่าไปดูกันตู้ต่อไปนะครับตู้เนี้ยบนมีลายอึ่งเผื่อใครชอบเอาไปผสมนะ เผื่อใครชอบเอาไปผสม เป็น อ่า ฝากรักเนี่ยลายเนี้ยจ่ายลูกสวยมากๆนะบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะ ฝากรักนะครับ นะเอาไปทำต่อได้เลยนะครับน้องสวยมากนะครับฝากรักนะ นะครับคือ ถ้าเอาไปผสมต่อคือยังไงก็ได้ต้นดีๆแน่ๆนะครับเป็นลายอึ่งนะเดี๋ยวไปดูกันตู้นี้นะตู้นี้เป็นตู้สุดท้ายนะครับนะ เรนูนครแบ่งอยู่ที่ต้นละร้อย นะครับเหลืออยู่แค่นี้นะจากคลิปที่แล้วที่มีเป็นประมาณยี่สิบต้นเลยนะตอนนี้เหลืออยู่เท่านี้นะ บนแบ่งอยู่ที่ต้นละร้อยนะครับเรนูนครนะครับเรนูนคร ให้ดูเลยหน้าสวยมาก นะครับ แต่เขาจะชอบหน้าร้อนนะถ้าหน้าร้อนเขาจะกัดเป็นสีแดงเลยนะครับเรนูนครนะเรนูนครแบบกัดแบบกัดมากๆอันนี้เป็นลูกดารุมะใบเขาจะอ่าทรงเหมือนสยามนฤมิตนะเพราะว่าอ่าต้นแม่เขาเป็นสยามนฤมิตนะแล้วก็เอาดารุมะใส่นะเป็นมีดแรกของที่สวนนะครับนี่ นะครับเป็นมีดแรกของที่สวนนะครับบอลแบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองห้าศูนย์นะครับสองห้าศูนย์อันนี้ก็เป็นมีดแรกของที่สวนเหมือนกันนะครับเป็นวันเสาร์กับลูกไม้นะครับ วันเสาร์กับลูกไม้นะครับผมเป็นไม้เมล็ดมีดแรกแต่เขาจะให้สีเปอะๆหลายๆสีนะบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะนะต้นที่หนึ่งนะครับ นี่แล้วก็ต้นที่สอง นี่นะครับ นี่อันนี้เห็นปะอันนี้เห็นสีชัดมากนะครับ ที่บนใบนะครับต้นละหนึ่งร้อยบาทนะ นี่นะครับเป็นลูกของอ่าวันเสาร์นะ อันนี้นะครับนี่ นี่เป็นลูกของศิลานะครับเป็นลูกของศิลากับกุ๊ดไนท์นะครับเนี่ยโตมาสีเขาจะเริ่มกัดนะเป็นไม้กัดสีนะบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละร้อยเหมือนกันหนึ่งร้อยนะครับมีดแรกเหมือนกันนะครับมีดแรกเป็นไม้มีดแรก นะครับอันนี้เป็น ศิลาหุ้มทองใบกลมนะครับ ใบกลมคือโตมาสวยมากนะครับแบ่งอยู่แปดร้อยห้าสิบบาทนะนะครับ เหลืออยู่ไม่กี่ต้นน่าจะมีต้นเดียวด้วยนะครับต้นสุดท้ายนะต้นสุดท้ายต้องรออีกมีดหนึ่งนะครับรอผ่าแล้วก็ได้จำนวนน้อยมากๆเลยนะครับผมนะสำหรับศิลาใบกลมของที่สวนนะ นะครับมีเท่าไหร่ก็หมดนะมีเท่าไหร่ก็หมดนะบางทีบางทีแบบซื้อซ้ำๆกันนะครับผมนะหน้าไม้ไม่เหมือนกันนะหน้าไม้เขาจะไม่เหมือนกัน มีบอลให้ดูก่อนนะ อันนี้เป็น ปีศาจแดงหน้าปกติแต่ป้ายโหดทุกใบนะป้ายโหดทุกใบนะครับแบ่งอยู่ต้นละร้อยนะอันนี้ปีศาจแดง นะครับปีศาจแดง มีอา อันนี้บอล แนะนำนะครับมิ่งมนตานะครับ มิ่งมนตาใครยังไม่มีแนะนำนะยิ่งโตยิ่งสวยนะครับนะยิ่งโตยิ่งสวยมิ่งมนตาแบ่งอยู่ต้นละร้อยห้าสิบนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้เป็นขมิ้นตองอ่อนนะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เขาจะเหมือนกับรัศมีจันทร์แต่เขาจะเป็นป้ายชมพูติดชมพูเป็นหลักนะ นะครับขมิ้นตองอ่อนนะครับ นะ แบ่งอยู่สองร้อยห้าสิบบาทเอาไปทำต่อได้นะครับผมนะเผื่อใครแบบอุ้ยเป็นสายแบบสายทำจำนวนนะเอาไปทำต่อได้อันนี้เป็นลูกรีมิก โตมาเขามีหลายสีมากนะครับบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละสองร้อยบาทนะสองร้อยบาทนะครับลูกรีมิกนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับต้นใหญ่ นะครับนี่นี่เป็นไซส์แม่พันธุ์นะเขาจะแบบโทรมหน่อยนะเพราะเป็นต้นแม่แต่เขาจะให้สีแบบ เนี่ยหลายสีมากนะครับ ในใบนะครับในใบคือแบบมีหลายสีมากๆอยู่ที่ใบเลยนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นไซส์แบบ ต้นแม่แล้วนะครับต้นแม่แล้วนะ ฝั่งนี้นะครับ Morning Star นะครับไซส์นี้บอลแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะ Morning Star นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ Morning Star นี่มีเทพจันทรานะ เทพจันทราเนี่ยป้ายชมพูด้วยนะบอลบอกไว้เลยนะครับเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทนะสองศูนย์ศูนย์นะครับมีสีเหลืองสีชมพูครบทุกสีนะเทพจันทราต้องมีสีชมพูด้วยนะครับนะอันนี้เป็นแรมจันทร์แรมจันทร์น่ะเป็นไม้ที่ออกนวลๆเลยนะมันบอกหน้าหนาวนี่คือต้องเลี้ยงไม้เหลืองนะครับหน้าหนาวต้องเลี้ยงไม้เหลืองสวยมากแรมจันทร์นะต้นละร้อยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับแรมจันทร์หูกุดไนท์ โอ้กุดลักโทษทีนะครับ กัดหลายสีมากนะครับหนึ่งร้อยบาทนะโหไม้หน้าหน้าหนาวก็สวยนะเนี่ยไม้หน้าหนาวนี่คือแบบสุดเลยรัศมีจันทร์หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาท รัศมีจันทร์นะครับอันนี้นิมานเก้านภานะครับ นี่นิมานเก้านภาบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละร้อยเหมือนกัน ต้นละหนึ่งร้อยนะครับนิมานเก้านภานะครับผ่าออกมาอันนี้หน้าแผงนะครับเนี่ยเอาไปโอกาสลุ้นได้เลยนะหน้าแผงอันนี้อันนี้หน้าแผงนะครับ เปิดไว้อยู่ที่ห้าร้อยนะครับอยู่ที่ห้าร้อยนะนิมานเก้านภาหรือใครลองเลี้ยงแบบต้นเล็กๆอย่างที่บอลปล่อยนะแล้วก็รอลุ้นนะครับรอลุ้นนะครับ โอกาสไม้ผ่าแผงได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับนะ ผ่าหลายๆแม่นะครับอึ่งสยาม นะครับนี่อึ่งสยาม ต้นละร้อยนะครับ ต้นละหนึ่งร้อยบาทอึ่งสยามน่าสวยมากนะครับอึ่งสยาม อันนี้เป็นอ่า ทองทาราโอแอปติดป้ายน้ำตาลนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาท ทองทารานะ นะไม่ค่อยได้เดินมาฝั่งนี้นะนี่อันนี้เป็นโชคล่ำซำพัดเทลนะโตมาจะมีหลายสีนะครับอยู่ที่ต้นเดียวกันนะบอลแบ่งอยู่ต้นละร้อยนะอย่าบอลพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งเนี่ยออกหลายสีแล้วนี่นะครับ นี่พัดเทลนะ ต้นละร้อยนะครับโชคล่ำซำนะ นี่อันนี้สีชัดมากนะครับยังไงบอลฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องนะบอลมาอัปเดตบอนสีให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างนี้ทุกคลิปทุกสัปดาห์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ทางช่องนะหรือใครติดต่อจะเข้ามาดูหน้าสวนนะครับนัดบอลได้เลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด สอง เจ็ด ห้า สองนะ ไอ ดี ไลน์ แบ็คบอลเก้าได้นะครับโทรได้ทุกเวลานะครับผมนะวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ